สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะพ้ยไวกิ้งค่ะ พักร้อนวันที่ สี่ Ep สาม แล้วนะคะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ Herand Norway นะคะ หลังจากที่พักที่โรงแรม พักที่บ้านพักตากอากาศหรือว่า hytta แล้ว วันนี้พวกเราก็ใช้บริการอพาร์ตเมนต์ service กันบ้างนะคะ ที่นี่นี่ตรงทางเข้านะคะ ก็จะมีที่แขวนเสื้อ มีห้องรับแขก มีโซนทานอาหาร แล้วก็มีครัวที่มีเครื่องครัวครบครันแบบนี้นะคะ ที่นี่มีด้วยกัน สอง ห้องนอนนะคะ โซนห้องรับแขกเป็นยังไงกันบ้างคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะสำหรับที่นี่ เดี๋ยวแม่นุชจะพาเพื่อนๆมาดูโซนของห้องนอนค่ะ มีด้วยกัน สอง ห้องนอน มีเป็นเตียง twin แล้วก็เตียง double แบบนี้นะคะ พวกเราจะต้องมาทำการปูเตียงใส่ปลอกหมอนอะไรกันเองนะคะ เสร็จแล้วก็จะต้องถอดออกมากองรวมกันไว้ตรงหน้าเครื่องซักผ้าตรงนี้นะคะอพาร์ตเมนต์ service แบบนี้จะเหมาะในการท่องเที่ยวแนวๆของครอบครัวสามารถพักได้หลายๆคืนนะคะ มีเครื่องซักผ้า มีเตารีด มีไดร์เป่าผม มีเครื่องครัว มีเครื่องเอ่ออุปกรณ์อะไรในบ้านให้ครบครัน ถ้าจะพักหลายๆคืนเหมาะสำหรับการมาตกปลาแคมปิ้งพายเรือนะคะ ที่นี่เขามีเรือคายัก มีกิจกรรมอะไรให้ทำมากมายเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องน้ำที่ถือว่ากว้างขวางสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวค่ะ นี่ ตัดภาพมาตรงห้องรับแขกนะคะ มีทีวีจอใหญ่มาก แล้วก็ออกมาตรงโซนของระเบียงนะคะ ไม่รู้ตัดภาพมาให้ดูตรงเครื่องครัวอีกรอบนึง มีทั้งไมโครเวฟ ตู้อบตู้เย็นนะคะ เครื่องต้มน้ำมีทุกอย่างเลยค่ะ กาต้มน้ำเนาะ ไม่รู้พูดผิด ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงที่ให้เห็นวิวภูเขาแล้วก็ sea view ค่ะ วิวทะเล ครอบครัวไหนอยากจะย่างบาร์บีคิว เขาก็มีเตาบาร์บีคิวเอาไว้บริการค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ จะเห็นโซนของฟาร์มเป็นสวนผลไม้ค่ะที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นที่ที่สวยแล้วก็ประทับใจอีกหนึ่งที่เลยค่ะอพาร์ตเมนต์ service นะคะ ราคาต่อคืนอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย โครนนะคะ หรือว่า เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆ สามจุดห้า ไทยบาทนะคะ แต่ว่าตอนเช็คเอาท์เนี่ยเราต้องทำความสะอาดนะคะ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดก็จะต้องจ่ายให้เอ่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่อยู่ที่ราวๆ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ โครนค่ะ หรือว่า ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทนะคะ มนุษย์เก็บภาพบรรยากาศวิวให้ดูค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวรอบๆย่าน Herand Norway กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ มนุษย์เอาที่พักมารีวิวเอาบรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ จบคลิปอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ บาย